ฮัลโหล ประกันภัยสุขภาพมาตรฐานใหม่หรือ New Health Standard คืออะไร แตกต่างจากเดิมยังไง แล้วคนที่ซื้อประกันไปแล้วต้องทำยังไง และถ้าคนที่จะซื้อใหม่เลือกได้ไหม มาฟังกัน New Health Standard ทางคปภ.ประกาศให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จะว่าไปเนี่ยมันก็แบบว่าปีกว่าแล้วเนอะ แล้วทีนี้มันคืออะไรแตกต่างกันยังไง มาดูกันค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง เพื่อคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคด้วยมาตรฐานเดียวกันเดิมทีแต่ละบริษัทประกันชีวิตและบริษัทประกันวินาศภัยจัดหมวดหมู่การคุ้มครองด้วยถ้อยคำและนิยามที่แตกต่างกันในกรมธรรม์ประกันสุขภาพทำให้ยากต่อการกำกับดูแลทางคปภ.จึงประกาศให้แก้ไขหรือกำหนดคำนิยามให้เหมือนกันทุกบริษัทเพื่อให้ครอบคลุมกับวิวัฒนาการทางการแพทย์เช่นการผ่าตัดใหญ่ การผ่าตัดเล็กที่ไม่จำเป็นต้องเข้ารักษาตัวแบบผู้ป่วยใน หรือเรียกว่า Day Surgery เป็นต้น โดยสังเกตได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ค่าห้องในกรมธรรม์ประกันสุขภาพทุกบริษัทจะเหมือนกัน ก็คือครอบคลุมค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการในโรงพยาบาล แต่ให้แยกค่าบริการทางการพยาบาลไปรวมอยู่กับค่ารักษาพยาบาล สอง บริษัทประกันไม่มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาสุขภาพเราโดยพลการ ในอดีตนะคะ สัญญาสุขภาพนั้นถือว่าเป็นสัญญาเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งมีอายุคือปีต่อปีนั่นแปลว่าถ้าเรามีประวัติการเคลมไม่เยอะเนี่ยบริษัทประกันค่ะมีสิทธิ์ที่จะยกเลิกเราได้ แต่ใน New Health Standard หรือมาตรฐานใหม่นี้นะคะ ทางคปภ.บอกว่าบริษัทประกันมีสิทธิ์จะยกเลิกได้นั้นมีข้อยกเว้นแค่ สาม ข้อเท่านั้นค่ะ ข้อที่หนึ่งคือผู้เอาประกันค่ะตั้งใจที่จะปกปิดความเจ็บป่วยก่อนการเป็นประกันนั้นสอง ผู้เอาประกันค่ะตั้งใจค่ะเรียกร้องเบิกค่าสินไหมโดยที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์พูดง่ายๆคือจริงๆไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ขอนอนโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะและข้อยกเว้นที่สามนะคะนั่นก็คือผู้เอาประกันค่ะมีการเรียกร้องผลประโยชน์เกี่ยวกับค่าชดเชยค่ะที่เมื่อรวมกันทุกบริษัทแล้วค่าชดเชยนี้แลดูเกินกว่ารายได้จริงค่ะถ้ายกเว้นจากสามกรณีนี้แล้วนะคะยังไงบริษัทประกันก็ต้องต่ออายุให้สัญญาของเราค่ะและข้อที่แตกต่างข้อที่สามนั่นก็คือบริษัทประกันไม่มีสิทธิ์เพิ่มเบี้ยประกันโดยพลการค่ะในอดีตนะคะบริษัทประกันจะเพิ่มเบี้ยในสองกรณีค่ะกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเราเคลมเยอะๆปีต่อมาเขาก็อาจจะเพิ่มเบี้ยประกันเรากับกรณีที่สองนั่นก็คือการเพิ่มเบี้ยประกันตามที่อายุของผู้เอาประกันในกรณีที่หนึ่งเนี่ยค่ะบริษัทประกันเนี่ยเขาในอดีตทำเนาะแต่ปัจจุบันค่ะ New Health Standard เนี่ยบอกว่าทำไม่ได้จะเพิ่มเบี้ยได้ก็ต่อเมื่อการเรียกร้องสินไหมครั้งนี้เนี่ยรวมกันแล้วทำให้ portfolio ของผู้เรียกร้องทั้งหมดสูงขึ้นไอ้อย่างนั้นก็คือจะต้องสามารถเพิ่มได้แต่ต้องทำทั้งกลุ่มค่ะไม่ใช่ทำที่เฉพาะรายเดียวเท่านั้นส่วนกรณีที่สองคือการเพิ่มเบี้ยตามอายุนั้นต้องบอกว่าอันนี้นะคะก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่าอายุของเราที่มากขึ้นก็ต้องตามมาด้วยความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วยซึ่งอัตราตรงนี้นะคะได้ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อประกันดังนั้นนะคะเอ๊ะนิดนึงนะคะว่าค่าเบี้ยประกันของคุณที่เพิ่มขึ้นนี้มันเพิ่มขึ้นจากอะไรค่ะแต่โดยปกติแล้วนะคะผู้นำเสนอขายสินค้าประกันชีวิตและสุขภาพนี้จำเป็นจะต้องแจ้งกับผู้เอาประกันทุกคนอยู่แล้วค่ะแจ้งกับลูกค้านะคะว่าค่าเบี้ยสุขภาพนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุค่ะข้อแตกต่างที่สี่นะคะ บริษัทประกันต้องคุ้มครองโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดโดยที่เจ้าตัวไม่รู้มาก่อน ในอดีตนะคะ คนบางคนอย่างเราเนี้ยเราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าเรามีโรคนี้นะคะ แล้วเราก็ซื้อประกันมาตั้งนานเนอะแล้วเราก็ไม่เคยเคลม แต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะโรคที่เรามาเป็นมาตั้งแต่กำเนิดโดยที่เราไม่รู้เนี่ยเกิดกำเริบขึ้นมาและมีการรักษาเกิดขึ้น บริษัทประกันก็อาจจะบอกว่าด้วยพยาธิสภาพของโรคแล้วทำให้พบว่ามันเป็นมาก่อนการทำประกัน แล้วก็ไม่คุ้มครองเราซะงั้น มาตรฐานใหม่นี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นนะคะ ก่อนหน้านี้ ห้า ปีไม่เคยรักษาไม่เคยตรวจพบว่าเป็นโรคนี้ และระหว่างที่ซื้อประกันไปแล้วนะคะ อายุสัญญาประกันภัยดำเนินไปแล้วถึง สาม ปี รวม ห้า ปีก่อนซื้อประกันเนาะและ สาม ปีหลังจากที่ซื้อประกันแล้ว แปด ปีนี้ไม่เคยมีการรักษาเกี่ยวกับโรคนี้เลยนะคะคปภ.บอกว่าทางบริษัทประกันต้องคุ้มครองโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนี้ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ ห้า กรมธรรม์ที่มีการต่ออายุเข้ามาภายใน เก้าสิบ วันให้มีผลบังคับคุ้มครองสุขภาพทันที ในอดีตเนาะเวลาที่เราลืมจ่ายเบี้ยประกัน หรือเราอาจจะมีเหตุขัดข้องทำให้เราไม่สะดวกในการจ่ายเบี้ย สัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันก็จะหมดความคุ้มครองไปใช่ไหมคะเนื่องจากเป็นปีต่อปี แต่พอเรากลับมาจ่ายเบี้ยใหม่แล้วเนี่ยค่ะ สัญญาสุขภาพเดิมเขาจะบอกว่าต้องมีระยะเวลารอคอยเหมือนทำใหม่เลยว่างั้นนะคะ คือ สามสิบ วัน แต่ในมาตรฐานใหม่นี้ค่ะ บอกไว้ว่าถ้าเกิดเรามีการรู้ตัวแล้วล่ะว่ากรมธรรม์เนี่ยเราไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ เมื่อมันเกินเวลาไปแล้ว แต่เราก็แบบกลับมาจ่ายตังค์ทันทีภายในเวลา เก้าสิบ วันนะคะ เมื่อเข้าเกณฑ์นี้นะคะ คุณจะมีความคุ้มครองสุขภาพทันทีโดยที่ไม่ต้องรอ สามสิบ วันเหมือนคนทำใหม่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมาตรฐานใหม่ของประกันสุขภาพนะคะ ที่ถือได้ว่าคปภ.ออกมาดูแลพวกเรานะคะ ให้ได้รับความคุ้มครองที่เท่าเทียมกันทุกบริษัทเลย กฎหมายนี้ถูกบังคับใช้กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทประกันและประกันวินาศภัยทุกที่ค่ะ ทีนี้ใครที่ซื้อประกันไปแล้วฉบับเก่าๆที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ เพราะอันนี้มันประกาศใช้เมื่อเดือนพฤศจิกายนเนาะปลายปี สองห้าหกสี่ นะ คราวนี้อยากให้ทุกคนค่ะ กลับไปดูค่ะ เนื่องจากว่ามันจะไม่ออโต้เปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ คุณต้องกลับไปดูนิดนึงค่ะว่าประกันสุขภาพของคุณนั้นยังเป็นสัญญาแบบเก่าหรือเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ลองติดต่อตัวแทนที่ดูแลคุณและปรับให้ทันสมัยนะคะ เพื่อที่เวลาจะใช้จะได้ไม่รู้งี้ค่ะ